ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด EP สี่ รู้ไหม ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดมีความหมายว่าอะไร จังหวัดนครศรีธรรมราช ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระบรมธาตุเจดีย์มีรูปสัตว์ตามปีนักษัตรล้อมรอบ หมายถึงเมือง สิบสอง นักษัตร จากตำนานเมืองนครศรีธรรมราช ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีทั้งหมด สิบสอง เมือง จังหวัดนครสวรรค์ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปวิมาน ตามคติทางศาสนาที่เชื่อถือกันมา ว่าบนสวรรค์นั้นเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพทั้งหลาย และผู้มีบุญมากเท่านั้นจึงจะได้ไปบังเกิดในสวรรค์ มีวิมานเป็นที่สถิตอย่างสุขสบาย เมื่อจังหวัดนี้ชื่อว่านครสวรรค์แปลว่า เมืองของชาวสวรรค์ จึงได้นำเอาวิมานมาเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ จังหวัดนนทบุรี ตราประจำจังหวัดเป็นรูปหม้อน้ำลายวิจิตรหมายถึง ชาวจังหวัดนนทบุรีมีอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งยึดถือเป็นอาชีพและมีชื่อเสียงมาช้านาน จังหวัดนราธิวาส ตราประจำจังหวัดเป็นรูปเรือใบแล่นกลางใบ ตรงกลางใบมีรูปช้างเผือกประดับเครื่องคชาภรณ์อยู่ในวงกลม มีความหมายดังนี้ รูปเรือใบแล่นกลางใบ หมายถึงที่ตั้งอยู่ริมทะเล มีการค้าขาย การประมง และการติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง ในเรือมีรูปช้างเผือกประดับเครื่องคชาภรณ์อยู่ในวงกลมหมายถึง ช้างสำคัญคู่บุญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชื่อว่าพระศรีนรารัตนราชกิรินี จังหวัดน่าน ตราประจำจังหวัดเป็นรูปโคอุสุภราช ยืนแท่น โดยมีพระธาตุแช่แห้ง ประดิษฐานอยู่บนหลัง และมีขอบตราเป็นลายกระหนก ความหมายของตรานี้มาจากตำนานการสร้างเมืองน่านในสมัยของพญาผากกอง ซึ่งทรงสุบินนิมิต เห็นโคอุสุภราชวิ่งข้ามแม่น้ำน่าน และถ่ายมูลไว้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อเป็นแนวในการสร้างกำแพงเมือง จังหวัดบึงกาฬ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปภาพภูทอก และบึงโขงหลงอยู่ในวงกลม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัด ภูทอกเป็นภูเขาที่มีการสร้างสะพานและบันไดไม้เป็นบันไดเจ็ดชั้นสำหรับปฏิบัติธรรม และเป็นแหล่งท่องเที่ยว ส่วนบึงโขงหลงเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ต้นไม้ที่อยู่ด้วยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัด จังหวัดบุรีรัมย์ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปปราสาทเขาพนมรุ้ง มีกำแพงล้อมรอบ ภายในเป็นท้องพระโรง มีเทวสถาน และรอยพระพุทธบาทจำลองประดิษฐานอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ ด้วยภาพเทวดาไร่รำ หมายถึงดินแดนแห่งเทพ ผู้สร้าง ผู้ปราบยุคเข็น และผู้ประสาทสุข ถ้าไร่รำหมายถึงความสำราญ ชื่นชมยินดี ซึ่งตรงกับการออกเสียงพยางค์สุดท้ายของชื่อจังหวัด อยากรู้ของจังหวัดไหนอีก คอมเมนต์เลย